สตาร์เรลอะ เล่นแต่เกลือชิ อ๋อ นี่ไปเล่นอยู่แป๊บหนึ่ง ตอนที่มันลงเครื่อง พี เอส ห้า ใหม่ๆ แล้วก็ มันมีตัวละครหนึ่ง ชื่อคาร่า เป็นเด็กใส่ชุดแดง แล้วมันจะมีไอตัวหุ่นยนต์น่ะ วาร์ปออกมาตีมอนให้เหมือน เหมือนแบบเนี้ย อันนี้เขาเป็นอัศวิน เด็กก็ไม่ใส่รองเท้าเหมือนกันด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอานี่บอสเหรอวะเนี่ย แหละแหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาไงดีวะ อยู่ก่อนดีกว่ามั้ง เพื่อความชัวร์ เฮ้ยมันจะทางไหนกันแน่วะกูงง อุ้ย อุ้ย อืม เช็ด ตายยัง อุ้ยโอ้ร่างจริงมาไอ้เช็ด อันนี้ร่างจริง อุ้ย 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 โอ้ย โอ้ย หมดแล้วด้วยไม่มี โอ้ย ไม่มีฮิวแล้ว อัพเลยเลเวล